ถามถึงเส้นตายวันที่ 10 ตุลาคม นายอนุทินผู้รอบรู้สัพพัญญูทุกเรื่อง บอกว่าคำว่าเส้นตายไม่เคยมีออกจากรัฐบาลทุกคนอยู่ในความกดดันหมดต้องทำอย่างไรให้ละมุนละม่อมที่สุดก็ละมุนละม่อมแล้วไงบอกให้ออกแล้วมันเสือกไม่ออกแล้วควรจะทำยังไงดีคุณอนุทินไปกราบตีนมันเรื่องคุณอนุทิน คุณอนุทินเนี่ยผมเห็นด้วยคุณวีระเป็นอย่างยิ่งไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมยังไม่เห็นคุณอนุทินทำอะไรเป็นรูปธรรมเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่วาจาเท่านั้นที่พ่นออกมา ในขณะที่แสงกำลังมาเพื่อพ่นเพื่อรับแสง เพราะเป็นวิวาทะระหว่างอนุทินชาญวีรกุลกับคุณวีระสมความคิด นะฮะ คือทั้งหมดเนี่ย มันเกิดมาจาก คุณอนุทินแต่ผู้เดียว เรื่องของเรื่องคือนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เขาได้กำหนดเส้นตายให้ชาวกัมพูชาลุกล้ำแผ่นดินไทยอพยพออกไป ให้พ้นแนวที่อ้างสิทธิ์ตลอดจนแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วทุกพื้นที่ ก่อนการประชุม GBC ของไทยกัมพูชาครั้งต่อไป เดิมทีมีกำหนดจัดที่วันที่ศุกร์ 10 ตุลาคมเป็นเส้นตาย แต่ชาวกัมพูชาก็ยังไม่ยอมออก แนวพื้นที่ที่อ้างสิทธิ์โดยเฉพาะบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอ้างว่าเป็นบ้านและแผ่นดินกัมพูชา ทั้งที่เป็นของคนไทย เอาละท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปวันที่ 9 ตุลาคมก่อนวันที่ 10 อนุทินชาญวีรกุลและรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทย ผู้ที่กระทรวงการต่างประเทศ ถามถึงเส้นตายวันที่ 10 ตุลาคม นายอนุทินผู้รอบรู้สัพพัญญูทุกเรื่อง บอกว่าคำว่าเส้นตายไม่เคยมีออกจากรัฐบาลวันนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ให้ความสำคัญสูงสุดคือความปลอดภัยประชาชนชาวไทย และอธิปไตยของศักดิ์ศรีประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่ตนย้ำให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ ยังดำรงความหล่อและความเท่อยู่จากคำพูด ประโยคดังกล่าวทั้งคุณวีระสมความคิดที่ต่อสู้เรื่องบ้านหนองจานมา10 ปี ยอมไปติดคุกที่เขมร3 ปีครึ่ง พูดถึง 10 ตุลาคมฝากคุณอนุทินไปอย่างนี้ครับ ว่าคุณอนุทินนั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมคุณวีระพูดอย่างนั้น คุณวีระให้เหตุผลว่าเนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เจ้าที่กรมป่าไม้ล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคุณที่จำไว้นะฮะคุณอนุทิน ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย มีสิทธิ์ยื่นคำขาดกัมพูชา นายอนุทินไปลอยแพเขาได้อย่างไร เมื่อเขาทำตามกฎหมาย แล้วไปบอกว่าไม่มีเส้นตายได้ยังไง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแทนที่จะสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐกับโยนให้ผู้ว่าและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นคนขีดเส้นตาย นะฮะ ท่านผู้ชมครับ วันเดียวกันนะฮะนายอนุทิน เป็นคนที่ไม่ยอมใครอยู่แล้ว ก็พูดตอบว่าก็เขาไม่เข้าใจปากก็พูดไปไม่ได้ทำอะไรเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองนี่หมายถึงด่าคุณสมวีระสมความคิด วิจารณ์ไปได้ทั้งหมดแสงก็ริบหรี่ริบหรี่ไม่ต้องไปหาหรอก ให้คนทำงานได้ทำงานดีกว่า คุณอนุทินพูดอย่างนี้เนี่ยถ้าเราตบหน้าตัวเอง ให้คนทำงานได้ทำงานดีกว่าก็คือ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและก็ป่าไม้เขาทำงานดีกว่าแต่คุณอนุทินกลับไปห้ามให้เขาทำงาน คนทำงานต้องการกำลังใจแต่ที่คุณพูดนะคุณอนุทินคุณไม่ได้ให้กำลังใจเขานะ คุณไม่บอกว่าไม่มีหรอกเส้นตาย ก็เขาบอกว่ามีเส้นตายวันที่10ไงแต่คุณบอกไม่มีหรอกเส้นตายแล้วนี่คุณให้กำลังใจเขาหรือไง คุณย้อนแย้งมากย้อนแย้งมากนะ ไม่ใช่ผมต้องการนะ แต่เป็นคนที่ทำงาน หากคุณวีระจะส่งกำลังใจมาที่ผมผมไม่ต้องการหรอกแต่ประชาชนทุกคนต้องให้กำลังใจก็ประชาชนคุณรู้ว่าประชาชนแถวนั้นให้กำลังใจผู้ว่าให้กำลังใจป่าไม้คุณอนุทินคุณหลงตัวคุณเองหรือเปล่า ไปยังผู้ปฏิบัติหน้าที่เพราะทุกคนอยู่ในความกดดันหมดต้องทำอย่างไรให้ละมุนละม่อมที่สุด ก็ละมุนละม่อมแล้วไงบอกให้ออกแล้วมันเสือกไม่ออกแล้วคุณจะทำยังไงดีล่ะคุณอนุทินไปกราบตีนมันเรื่องคุณอนุทิน คุณอนุทินไปแล้วก็รำอวยพรให้มันหน่อยดีไหม เอาทีมครม.คุณไปเลย หรือเอา IO ที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ยไป นะฮะถือพานดอกไม้คุกเข่าแล้วชูให้บอกอยู่ต่ออยู่ต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ต่อละมุนละม่อมที่สุด ท่านผู้ชมครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคมที่จังหวัดสระแก้ว เขาบอกว่าเขาพูดบอกว่าเขาได้เห็นความเห็นของคุณอนุทินแล้ว คุณวีระก็พูดชัดๆผมไม่ชี้แจงตอบโต้คุณอนุทินหรอกเพราะว่าผมไม่เคยโกงชาติ และไม่เคยขายชาติโอ้แหมท่านผู้ชมแม่งเจ็บเว้ย เจ็บเรือหายแล้วเนี่ยเรือหายตายโหงแล้วเนี่ย ไม่เคยโกงชาติไม่เคยขายชาติ ผมเชื่อว่าการขายชาตินั้นคงไม่มีอยู่ในสารบัญคุณอนุทินตอนนี้เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเป็นนายก แต่โกงชาตินั้น ผมไม่ได้กล่าวหาคุณอนุทินนะ ท่านผู้ชมที่ดูบทบาทคุณอนุทินตั้งแต่เล่นการเมืองมาเนี่ย ท่านผู้ชมตัดสินใจได้เองดีกว่าว่าเคยมีการกระทำอะไรไหม ที่เป็นการโกงชาติ ผมขอไม่ออกความเห็น นะฮะ คุณวีระพูดต่อคุณอนุทินกล้าพูดเต็มปากอย่างผมว่าตลอดชีวิตคุณอนุทินไม่เคยโกงชาติ ผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำตลอดชีวิตผมไม่เคยโกงชาติ ผมไม่เคยขายชาติผมมีแต่ช่วยชาติแค่นี้ครับโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเรือหายเลย นะ แล้วก็คุณวีระพูดต่อว่าที่นายอนุทินอ้างว่าหากทำให้เกิดความรุนแรงชาวกัมพูชาไปฟ้องประชาคมโลกได้ คุณวีระพูดต่อ ไม่เห็นเหรือป้ายที่เขียนอยู่ขั้นตอนเขาชัดเจนอยู่แล้วเขาทำตามขั้นตอนผมดูขั้นตอนแล้วยังไม่เห็นประเด็นหรืออะไรที่เขมรจะไปฟ้องได้ ขั้นตอนนี้รัฐบาลเป็นคนเอาไปติดเองไม่ใช่เหรอ ผมดูขั้นตอนทั้งหมดแล้วก็ไม่มีขั้นตอนไหนเลยที่เขมรจะเอาไปอ้างได้ ถ้ารัฐบาลและกองทัพปฏิบัติตามขั้นตอนผมไม่เห็นว่าเราจะเสียเปรียบอะไรเลย ในตอนหนึ่งนักข่าวถามคุณวีระกรณีนายอนุทินกล่าวว่านายวีระไม่เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ คุณวีระก็ตามสไตล์คุณวีระ ไม่เป็นไรถ้าคุณอนุทินไม่เคยเห็นสิ่งที่ผมทำให้กับประเทศชาติก็ไม่เป็นไร ก็มีคุณอนุทินคนเดียวที่มองไม่เห็นผมไม่ได้ว่าอะไรเป็นเรื่องของท่าน แต่ผมเชื่อว่าประชาชนจำนวนหนึ่งเขาก็เห็นสิ่งที่ผมทำให้ประเทศชาติมาโดยตลอดไม่เป็นไร คุณอนุทินไม่เห็นคนเดียวไม่เป็นไร ท่านผู้ชมครับ เริ่มสนุกสนานแล้ว ล่าสุดอนุทินชาญวีรกุลผู้ไม่เคยยอมแพ้ใคร พูดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 เมื่อวานนี้ที่กาญจนบุรี พูดบอกว่าการที่ วีระสมความคิดออกมาโต้นายกว่าอย่างน้อยเขาไม่เคยโกงชาติแล้วว่าบอกอนุทินไม่โกงชาติเขาพูดถูก ซึ่งถ้าเขาไม่โกงชาติก็ดีแล้วเพราะผมก็ไม่โกงชาติผมก็รักชาติ ท่านผู้ชมครับ ถามถึงกระแสที่เรียกร้องให้นายกลงพื้นที่บ้านหนองจานคุณอนุทินกล่าวว่าไม่แน่นอน ไปเมื่อไหร่นั้น เล่นภาษาอังกฤษด้วยนะ See you soon ถ้าเราไปก็จะไม่เป็นอุปสรรคการทำงานเจ้าหน้าที่ อุปสรรคแรกที่คุณบอกว่าไม่เป็นนะมันเกิดขึ้นมาแล้วเพราะจากการที่เขามี deadline วันที่ 10 ตุลา แล้วคุณดันทะลึ่ง มาบอกว่าไม่มี deadline นี่คืออุปสรรคคุณอนุทินคุณยัง ไม่เข้าใจเหรอ คุณด้อยปัญญาถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ เราต้องไปสนับสนุนเพื่อการทำงานบรรลุเป้าหมายเราอยู่ข้างหลังสนับสนุนได้แต่ถ้ามีความจำเป็นก็ไม่ต้องห่วงผมอยู่ไปอยู่แล้ว เมื่อถามถึงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชายังเป็นคนเดิมหรือเปล่า นายกบอกมีคนในใจแล้ว นายประสาทวินิจฉัย อย่าถามว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกไหม ขอเอาทำงานได้ที่มีความสามารถ คุณอนุทินครับ ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดกับคุณ คุณเนี่ยถนัดมากในการดูถูกเหยียดหยามคน คุณก็เคยดูถูกเหยียดหยามผมไหมเหรอ คุณเคยให้สัมภาษณ์เนี่ย ครั้งหนึ่งผมมีหลักฐานหมด digital footprint คุณเคยพูดบอกว่าผมจะทำงานสำเร็จผมโตมาขนาดนี้รวยมาขนาดนี้ใหญ่มาขนาดนี้ อีกฝ่ายหนึ่งทำหนังสือพิมพ์ ไปได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้คงต้องเจ๊งเร็วๆนี้ในทำนองนั้นคุณอนุทินครับ ผมจะบอกฝากตรงนี้ไปหน่อยให้คุณเนวินชิดชอบ ถ้าคุณอนุทินคือคนที่คุณส่งเสริมให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี นอกจากส่งเสริมแล้วคุณควรจะสั่งสอนด้วย เพราะปากลูกน้องคนคนนี้เนี่ย นะฮะ คนโบราณเขาบอกว่าปากสุนัขไม่มีงาช้างงอกออกมาหรอก นะฮะ ผมไม่ได้หมายถึงคุณอนุทินปากสุนัขนะ แต่ผมหมายถึงคุณอนุทินเนี่ยทะเลาะกับชาวบ้านเขาไปหมด ล่าสุดคุณณวัฒน์ ซึ่งตกเป็นจำเลยถูกคุณอนุทินฟ้องร้องในกรณีเรื่องโควิด ศาลชั้นต้นยกฟ้อง แทนที่จะเก็บเรื่องเงียบๆกับอุทธรณ์ ต้องเอาชนะให้ได้ใช่ไหมคุณอนุทิน คุณเนวินคุณรู้หรือเปล่าว่า คอมเมนต์ความเห็นของประชาชนเนี่ย ในเรื่องปากคุณอนุทินที่พูดโต้กับคุณวีระเนี่ย มันไม่ได้เป็นผลดีกับพรรคภูมิใจไทยเลยนะ ไม่ได้เป็น คุณอนุทินเป็นคนที่ พูดอะไรแล้วไม่เคยจำสิ่งที่พูดออกมาในตอนนั้น ถ้าพูดแล้วได้แสงก็จะพูดทันทีเลย เหมือนกับกรณีที่ตอนยังเป็นฝ่ายค้าน ต้องการโค่นล้มแพทองธารชินวัตร ก็พูดตลอดเวลาว่า MOU 25434 ต้องยกเลิก มาวันนี้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปหมดเลย ใจเย็นๆครับคุณอนุทิน ผมนี่ยังไม่ได้เช็คบิลอะไรกับคุณเลยแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่คุณทำมา เดี๋ยวจะหาว่าผมอคติกับคุณ คุณอนุทินครับคุณเนวินครับ แล้วบรรดาสิ่งพวกแวดล้อมที่ปรึกษาต่างๆครับ ผมจะบอกหลายอย่างนะครับ คุณอย่าลืมตัวว่าคุณมีบ้านใหญ่อยู่เยอะ ผมดูคอมเมนต์แต่ละคนนี่นะฮะ ซึ่งจำนวนมาก มากจริงๆมากอย่างล้นหลามเลย พวกนี้คือพวกที่ไม่เลือกคุณแล้ว พรรคภูมิใจไทย เพราะเขารู้เช่นเห็นชาติกับคุณมาตลอดคุณเนวิน คุณอาจจะไม่รู้สึกก็ได้เพราะคุณถือว่าบ้านใหญ่เดี๋ยวก็เอาเงินไปซื้อเสียงประชาชนมาลงคะแนนเสียง อันนี้คือมะเร็งนะคุณ มันคือปลวกนะ ก็ค่อยกัดกร่อนคุณไปเรื่อยๆคุณไม่เคยคิดเลยหรือว่าในสมัยที่คุณเลือกตั้งมาครั้งแรกที่คุณได้มา 60-70 เสียงเนี่ย คุณรู้สึกตัวคุณเองบ้างหรือเปล่าว่า คุณได้ปาร์ตี้ลิสต์แค่หนึ่งคนเอง แสดงว่าอะไรแสดงว่าเสียงส่วนใหญ่พวกคุณเนี่ยมาจากบ้านใหญ่ หรือมาจากการซื้อเสียง การได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคนแสดงว่าคุณค่าของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มันต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เถอะผมเนี่ยไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นผมด้อยค่าคุณ แต่ความจริงที่มีหนึ่งเดียวคือ พรรคคุณไม่มีราคาเลยแม้แต่นิดเดียวในสายตาของประชาชน นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเนวินครับยังกลับตัวทัน คุณเนวินไม่ใช่พูดเพื่อเอาใจนะฮะเอาแสง ลูกชายคุณคุณเนวินชัยชนกก็พูดเช่นกัน คุณโกหกอะไรโกหกได้แต่ว่า digital footprint หลักฐานข้อความต่างๆคุณโกหกไม่ได้ แล้วมันจะตราตรึงกับคุณไปตลอด คุณพูดตลอดเวลาคุณอนุทิน เพราะคุณเข้ามาเป็นนายกคุณไม่ยุ่งเรื่องเขากระโดงไม่ยุ่งในเรื่องของ เดี๋ยวเขากระโดงกับเรื่อง หัวสว คุณไม่ยุ่งเลยครับแต่ลูกน้องคุณที่ใกล้ชิดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยุ่งไปแล้ว ด้วยการโยกย้าย ผู้อำนวยการ DSI ที่ทำเรื่องหัวสวให้ย้ายเข้ามาอยู่ในกระทรวงยุติธรรม อันนี้ถือว่าคุณยุ่งได้ไหม คุณบอกว่าผมไม่ได้สั่งแต่เขาเป็นลูกน้องคุณหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นลูกน้องคุณ การที่เขาทำแล้วโดยคนไม่รับรู้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่เป็นความจริง ก็แสดงคุณ ตบปากตัวคุณเองว่าคุณไม่เข้าไปแทรกแซง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวาทกรรมที่เขาบอกว่าพวกคุณเข้าไป ชิงเอาตำแหน่ง อำนาจมาเนี่ยแล้วอ้างคำว่า เพื่อแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย แท้ที่จริงแล้วก็คือเข้ามาเนี่ยเพื่อจัดการ เรื่องเกี่ยวกับคดีเขากระโดงและคดีหัวสวอย่างน้อยที่สุด ยกเลิกไม่ได้ก็ยื้อเวลาต่อไปยืดเวลาให้มันยาวขึ้น คุณยอมรับไม่ยอมรับ แต่ไหนๆคุณจะไปแล้วผมพูดกับถึงคุณแล้วนะผมก็พูดคุณอีกสักนิดหนึ่งนะคุณอนุทินและคุณเนวิน ผมเสียดาย คุณอนุทินเนี่ยผมเห็นด้วยคุณวีระเป็นอย่างยิ่งไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมยังไม่เห็นคุณอนุทินทำอะไรเป็นรูปธรรมเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่วาจาเท่านั้นที่พ่นออกมา ในขณะที่แสงกำลังมาเพื่อพ่นเพื่อรับแสง นะฮะ อย่าลืมนะครับ ข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวนี้มันไปถึงทุกคน คุณอาจจะซื้อเสียงได้บ้านใหญ่อาจจะมีอิทธิพลต่อเสียงประชาชนได้ แต่ผมเชื่อว่า ประชาชนเขาไม่ได้มองพรรคภูมิใจไทยอยู่ในสายตาเลยแม้แต่นิดเดียว คุณอนุทินครับอย่าหลงตัวเองผมเนี่ยไม่อยากจะพูดคำนี้เดี๋ยวจะหาว่าผมไปหมิ่นประมาทคุณ นะฮะ คุณเนวิน คุณอย่าลืมสั่งสอนคุณอนุทินและผมก็รู้ด้วยว่าลึกๆแล้ว คุณเนวินคุณอนุทินครับ คนที่เขาอยู่รอบตัวคุณเนี่ยเขาส่ายหัวคุณตรงที่ปากคุณไม่มีหูรูด เขาเซ็งคุณทุกคนคุณอนุทินคุณอย่าหลงตัวเอง คุณเป็นมนุษย์ที่หลงตัวเองมาก อย่าไปหลงตัวเอง นะฮะ สิ่งที่คุณจะทำให้กับประเทศไทยได้คือคุณหัดพูดความจริงบ้าง คุณอย่าโกหกพกลม แล้วคุณอย่าพูดเพื่อให้แสงเข้าตัว พอแสงหายไปแล้วคุณก็ไม่พูด เอาไหมคุณอนุทิน เรามาทำโพลกันไหม คุณอนุทินผมท้าคุณ เรามาทำโพลกันมาว่าระหว่างคุณกับวีระสมความคิด ใครรักชาติ และไม่โกงชาติ เอาไหม เอากันเลย ที่ไหนก็ได้ เอาแฟร์ๆโดยที่ไม่ต้องมีการจัดตั้งอะไรทั้งสิ้น ถ้าผมใช้โพลของผมเนี่ยเป็นตัวตั้งให้ทุกคนลงคะแนนเสียงเดี๋ยวคุณก็บอกไม่แฟร์ สื่อมวลชนทั้งหลายครับ ทั้งไทยรัฐเอ่ยทั้งช่อง7ทั้งช่องนี้พร้อมกันไหมที่จะตั้งโพลพร้อมกันเลยเป็นโพลอันเดียวกันหมด ออกไปหมดทุกคน ระหว่างคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี กับคุณวีระสมความคิด ท่านเชื่อว่า หมายเลขหนึ่งอนุทิน และหมายเลขสอง ระหว่างหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขไหนขายชาติและโกงชาติมากกว่า เอาป่ะคุณอนุทิน เฮ้ย คุณเก่งเนี่ย เอาไหม เอาไหม เอาไหม